ขอบคุณครับ มนรักมาแล้ว เออ เออ มนรักมาแล้วดวงแก้วมาด้วย น้ำเพชรคนสวยมากัน ทั้งสามที่สี่คนเล็ก พระเอกศรรามขอกราบงามๆด้วยความเต็มใจ ขอกราบที่ตัก ผู้เป็น เจ้าภาพขอกราบขอกราบขอไหว้ ขอไหว้ คุณหญิงคุณนา คุณย่าคุณยาย ทั้งหญิงชายขอ ไหว้ ทุกคน ศรรามขออวยพร ให้กับกำนันยุทธศักดิ์ ทองสุขให้ท่านหมดทุกข์มีแต่สุขไพศาลเงินทองมากมายได้ดังใจต้องการให้ร่ำรวยร้อยล้านเป็นเศรษฐี เมืองไทย ขอ อวยพร เอ่ยขออวยพร เป็นกลอนแลให้หนุ่มสาวเฒ่าแก่พ่อแม่ ทั้งหลายชายนิ่งหญิงนั่งโปรดฟัง บรรยายให้ท่าน ทั้งหลาย จงคลายนิวรณ์ ให้ท่านสมหวัง ดังตั้งมโน ให้ท่านสุขโข สโมสร ขอบคุณนะครับขอบคุณกำนันนะครับ ขอให้ร่ำรวยนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับ
ให้ท่านสุขใจ เมื่อแบงค์ให้พร อย่าได้เดือดร้อนไปทุกเวลา อีกทั้งอายุจงอมตะ ขอให้วรรณะท่านจงผ่องโสภา อีกทั้งกำลังและวังชา ทั้งโรคโรคา อย่าได้มารบกวน ขอให้ท่านนี้จงมีเงินใช้ มีห้างใหญ่ๆ มีไรนาสวน รถบัสรถเบนซ์เป็นขบวนทั้งหมด ทั้งมวลให้ท่านจงมี ให้ท่านเป็นเศรษฐีมั่งมีเงินทอง มีบริวารพร้อมสะพรั่งมามอบเป็นค่า ให้บุญจงได้สนอง ให้เงินทองละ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 ไหลมา คิดสิ่งใดให้สมใจเจตนา ขอให้ทุกท่านจงก้าวหน้า ก้าวหน้ายืนนานนะ
ขอบคุณเจ้าของรางวัลและเสียงปรบมือ มอบให้กับพระเอกผู้นำทีมงานของเรา รับชมการแสดงกันต่อไปครับพี่น้อง เหตุการณ์ในท้องเรื่องผีเสื้อทองคะนองรักจะเป็นไปอย่างไร และสำหรับฉากต่อไปยัง